สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลา ขอเสนอ โครงการเสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรม ด้วยกระบวนการลูกเสือโรงเรียนเอกชน จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์ประภัส รัตนอรุณ รองเลขาธิการ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้ให้เกียรติ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรม ด้วยกระบวนการลูกเสือโรงเรียนเอกชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ กิจกรรมอบรมบุคลากรทางการลูกเสือแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรม บี พี สมิหาบีและค่ายลูกเสือรัตนสารอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ร่วมกับสำนักงานการศึกษาเอกชน จังหวัดสงขลา ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญการจัดกิจกรรมลูกเสือของโรงเรียนเอกชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงได้กำหนดให้มีโครงการดังกล่าวขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ เสริมสร้างและพัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือโรงเรียนเอกชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่งเสริมให้บุคลากรทางการลูกเสือโรงเรียนเอกชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับทักษะองค์ความรู้ตามกระบวนการลูกเสือในการปลูกฝังค่านิยมความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ภายในต้นสังคม พหุวัฒนธรรม โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นบุคลากรทางการลูกเสือในโรงเรียนเอกชนจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน
กับการฝึกอบรม หลักสูตรลูกเสือ จิตอาสาพระราชทานนะครับ ซึ่ง สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลา ร่วมกับสำนักงานการศึกษาเอกชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ทั้งห้าจังหวัดเนี่ย ได้เห็นความสำคัญของหลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และก็ต้องการที่จะพัฒนาบุคลากร ในสถานศึกษาเอกชน รวมทั้งสำนักงาน ให้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องหลักสูตรลูกเสือ จิตอาสาพระราชทาน และก็ได้ขออนุมัติหลักสูตรจนกระทั่ง วันนี้ได้มีการพัฒนาบุคลากรนะครับในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องพหุวัฒนธรรมในการอยู่ร่วมกัน โดยใช้หลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและควรนำปฏิบัติทั้งในการปฏิบัติงาน ในสำนักงาน ในสถานศึกษา และก็นำไปสู่การพัฒนาชุมชน หลักสูตรมีอยู่สามวันนะครับ และก็ความคาดหวังก็เพื่อจะให้บุคลากรทั้งในสำนักงาน ทั้งในสถานศึกษาของเอกชน มีความรักความผูกพันกัน โดยใช้หลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทานเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพต่อองค์กรให้มากสุด ซึ่งคณะวิทยากรมีความคาดหวังว่า ผู้ที่ผ่านการอบรมตามหลักสูตรนี้จะมีความรู้ความเข้าใจและนำไปใช้ในการจัดเรียนการสอนณสถานศึกษาได้เป็นอย่างดีครับ
สรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง OpecSongkhla